สวัสดีครับ <coughs> ก็ สี่โมงสี่สิบ ผมก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ เตรียมตัวกลับบ้าน <coughs> เขียนรายงานอีกนิดหน่อย นั่งรอกลับบ้านสองชั่วโมงนะครับ จากสี่โมงถึงหกโมง หกโมงประมาณหกโมงครึ่ง โมงสิบแล้วแต่เพื่อนมารับกะนะครับ ก็ <coughs> หลายช่องนะครับที่ท่านสอนธรรมะง่ายๆนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร พวกเราเป็นธรรมชาติ ใช้ชีวิตสบายๆนะครับ เตะตะกร้อ ขี่สกูตเตอร์นะครับ อยากกินอะไรก็กินนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรต้องเอา ไม่มีอะไรจะต้องปฏิบัติ ไม่มีอะไรที่จะต้องรู้นะครับ ปล่อยวางหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เออ แล้วก็ <coughs> เราจะไปหาเขาทำไมล่ะครับ อาจารย์ที่เขาพูดอย่างนี้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ก็จะไปหาทำไม ในเมื่ออาจารย์ก็ไม่มีอะไร ไปฟังเขา ไปฟังเขาไอ้จินตนาการมโน แต่ว่า ไม่ยังไงหรือว่า หรือว่าอย่างนั้นมันถูก ก็ฟังกันแบบว่า ไม่เครียดนะครับ ไม่เครียด หนังยาง อันนี้วงเล็ก อันนี้วง อันนี้วงเล็ก อันนี้วงใหญ่ ไม่ได้ อันนี้ต้องเป็นวงใหญ่ อันนี้วงเล็ก นี่ทำมาจากยางพาราใช่ไหม คิดย้อนลงไป ทบทวนลงไป มาจากดินนะเนี่ย มาจากดิน ไว้ดีดปาก ไว้ดีดปากตัวเอง เวลาพูดจาไม่รู้เรื่องใช่ไหม ดีดปากตัวเอง ไม่มีอะไรธรรมะไม่มีอะไรง่ายๆง่ายๆนะครับ ก็ง่ายแล้วจะไปหาทำไมเนาะอาจารย์ อยู่บ้านก็ได้เปลือง เปลืองพลังงาน นั่งดู YouTube ก็พอแล้ว เขาก็พูดกลับไปกลับมาอยู่ประโยคเดิมนั่นแหละ ครูบาอาจารย์น่ะ เขาก็ไม่ได้พูดอย่างอื่นหรอก ฟังมาสองเดือนเขาก็พูดประโยคเก่า แค่ดุขึ้นนะ แค่ เอ่อ ปลอบใจ ปลอบใจลูกศิษย์ที่ยังมึนๆอยู่ไง มันเป็น เป็นลีลาของแต่ละคนไง เออ ก็แต่สุดท้ายเขาจะบอกไม่มีอะไร ไม่ได้อะไร ไม่มีอะไร ไม่ได้อะไร ไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ฟังอย่างเดียว ก็จะไปหาทำไมอะ ทำไม ฟังอย่างเดียว ก็อยู่บ้านเปิดโทรศัพท์ ทำงานไปด้วย ผมเป็นยามก็ได้อยู่ พอได้เลี้ยงพอได้ซื้อข้าวกินใช่ไหม ก็เขาบอกเองอาจารย์ระดับสูงเขาบอกเอง ไม่มีอะไรไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเดินจงกรมไม่ต้องนั่งสมาธิไม่ต้องสวดมนต์ อืม อยากทำอะไรก็ทำ ก็จบแล้ว เขาพูดอย่างนี้มันก็จบแล้วจบแค่นั้น เราคิด ถ้าเราไปคิดตามเขานั่นแหละ ทำให้เราต้องไปหาเขา เขาสร้าง เรื่องราวบางอย่างไงเรา เราไปเชื่อตามที่เขาพูดไง ก็เราก็เราดีอยู่แล้วอะ แค่มาสนใจธรรมะพระเจ้า มันก็ถูกแล้วมรรคแปดก็ถูกหมดแล้ว เขาก็บอกไปแล้วว่าสติก็มีอยู่แล้วขับรถก็มีเดินก็มี สมาธิก็มีอยู่แล้ว เขาจะไปทำอะไรอีกอะ ครบหมดแล้วนี่เขาบอกครบหมดแล้วก็จบแค่นี้เราอยากจะรู้อะไรอีกอะ หรืออยากจะไปเสียค่าน้ำมัน <laughs> ไปแวะปั๊มไปเที่ยวอะไรเงี้ยเหรอไม่เห็นเขาแล้วมันยังไงมันไม่ มันไม่จบหรือไงไม่เห็นหน้าอาจารย์ใหญ่ อันนี้พูดเฉพาะเอ่อ เจ้าสำนักเอ่อ ที่เป็น ดาบสนะไม่ใช่ ไม่ใช่ผ้าเหลืองไม่ใช่พระนะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวขี้กากกินปากนะครับ ถูกไหมล่ะ อาจารย์เขาบอกเอง <laughs> ไม่ต้องทำอะไรนะรู้แค่ รูป นะ รูปกับนาม ร่างกายกับจิตใจนั่นเองใจ ก็ กายดี ไหมไม่ไปทำร้ายใคร พูดถึงจะพูดหยาบแต่มันยังดีอยู่มันยังอยู่ในอยู่ในแก่นธรรมอยู่ เออมันยังอยู่ใน สัมมาวาจาอยู่ใช่ไหมล่ะเขาก็ เขาก็บอกถูกแล้วไง ถึงเขาจะพูดไม่ดีแต่เขาก็บอกถูกมันก็เป็นสัมมาวาจาเขาแล้ว ท่านก็เข้าใจแล้วสติท่านก็มีแล้ว สมาธิท่านก็มีแล้วทานท่านก็ทำแล้ว ศีลท่านก็รักษาแล้วภาวนาท่านก็ภาวนาแล้ว ใช่ไหม แล้วอาจารย์เขาก็บอกไม่มีอะไร ไอ้ที่เขาสอนเขาก็สอนอริยสัจสี่มั่ง มรรคแปดมั่งขันธ์ห้ามั่ง หรือจะสูตรลึกๆเราก็ฝึกเอาจาก YouTube ก็ได้เขียนไว้จดไว้ ติดฝาบ้านไว้ติดโต๊ะทำงานติดโต๊ะกับข้าวไว้ กินข้าวไปเราฟังไปมันก็จบตรงนั้น รูปเวทนาสัญญาสังขารปรุงอย่างที่ผมพูดอยู่เนี่ย เวทนาท่านเกิดแล้วไม่ชอบหน้าไม่ชอบการพูด เนี่ยสุขทุกข์เกิดแล้ว เพราะว่าสังขารมันปรุง นี่เรารู้อย่างนี้ ไปหาเขาเขาก็พูดอย่างเงี้ย ไปย้อนไปฟังดูสักสองเดือน ไออาจารย์ที่ท่านคิดว่าเป็นพระอรหันต์นะ อันนี้ฆราวาสนะไม่เกี่ยวกับพระเดี๋ยวขี้กาก กินไอปากแล้วก็กินจมูก แล้วก็กินตากินหูเนี่ยเห็นไหมอายตนะทั้งหก เขาก็เหมือนเรานะเห็นไหม ทำตัวบางทีเละกว่าเราอีก เขายังสอนเราได้นะ เรานี่ อยู่ในศีลในธรรมตลอดไม่เคย ทำผิดสักข้อเลยห้าข้อเนี่ยทำไมเราจะไม่รู้เพียงแต่เราเพียงแต่เราฟังเขาแล้วเราไปปรุงตามเฉยๆ เขาด่าเราก็โกรธ เขาพูดดีด้วยเราก็ยิ้ม คือเราต้อง เออเขาเรียกว่าต้องมีที่ว่าเขาว่ามีสติมีสมาธิเนี่ยเราก็เพิ่มไปสักหน่อยหนึ่ง อย่าไปหลง อย่าไปหลงเอา สังขารไปปรุงให้มันเกิด เวทนาเวทนาก็คือสุขทุกข์เฉยๆ เห็นไหม อาจารย์เขาจะพูดอะไรอาจารย์ ที่เขาสอนอยู่เนี่ยอืม เขาก็พูดวนๆเวียนๆกันอยู่อย่างนั้นแหละสองเดือนเนี่ย แม้แต่ ห้าหกปีที่แล้วสิบปีที่แล้วเขาก็พูดคำเดิมนี่แหละ แต่พวกท่านจะไปหาเขาทำไม เขาเบื่อจะจะสอนพวกท่านจะตายแล้วเขาเบื่อจะตายอยู่แล้ว แต่ถ้าคิดถึงกันไปหาก็ได้แต่รับรองว่าไอ้ที่เขาจะพูดกับคุณน่ะ กับที่คุณฟังเขาอยู่ใน YouTube อันเดียวกัน เพียงแต่เขาจะสร้างสตอรี่อ่ะเหมือนเราเหมือนนักเล่าเล่าเล่านิทานอ่ะเขาจะดึง ความรู้สึกเขาจะเรียกว่าเป็นคนที่แบบว่ามีจิตวิทยาในการ โน้มน้าวจิตใจแล้วคุณก็จะน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะพูดเรื่องเขาขาดแคลนไอ้นู่นขาดแคลนไอ้นี่ อาจจะไม่เป็นทุกคนนะ ไปก็ดีไปเยี่ยม ไหนๆเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเราก็ไปหาที่เที่ยวก็ได้ ในภาคใต้ภาคเหนือ ถูกป่ะ แต่เขาก็บอกแล้วไม่มีอะไร <laughs> จะไปเอาอะไรอ่ะ แค่ไปฟังลมปากเขาบางทีก็ไม่ได้แปรงฟันด้วยปากเหม็นด้วย ก็ไม่มีอะไรจะไปทำจะไปเอาอะไรอ่ะ ร่างกายเราก็มีพระพุทธเจ้าก็สอนไว้หมดแล้ว อริยมรรค อริยะอะไรนะอริยสัจสี่ อริยะมีองค์อ่ามรรคมีองค์แปดใช่ไหม ขันธ์ห้า เราจบปริญญาตรีแล้วเราเราแค่เราตั้งใจฟัง บอกเขาบอกอยู่แล้วก็เขาบอกอยู่แล้วมันไม่มีอะไรคุณมีสติอยู่แล้วนะคุณมีสมาธิอยู่แล้วคุณจะไปทำทำไมข้อหนึ่งถึงข้อหกมรรคคุณก็ทำอยู่แล้ว เห็นถูกเห็นพระพุทธเจ้าไงดูประวัติพระพุทธเจ้าคิดถูกพูดถูกคุณพูดสภาวะคุณถูกอยู่แล้วแต่คุณไม่มั่นใจเฉยๆ เออ คุณมีบ้านหลังละเท่าไหร่ล่ะ มากกว่าอาจารย์อีกนั่นคุณทำมาถูกแล้ว คุณมีรถคันละกี่ล้านนะทำไมคุณฟังเขาไม่เข้าใจ อาจารย์บางคนเขาก็เป็นกรรมกรมาก่อนเลยซ้ำ ไม่ได้บวชไม่ได้เบิดไม่ได้ไม่ได้ไปธุดงค์เหมือนหลวงปู่มั่นเลยซ้ำทำไมเขาพูดแล้วพวกคุณบรรลุได้ ทำไมพวกคุณฟังพวกคุณเรียนสูงกว่าเขาอีก
จักรยานยนต์
ทำไมเราจะบรรลุไม่ได้ก็ไปหาเขามันก็ไม่มีอะไรไงคุณไปเอาอะไรกับเขาอะ คุณลองตั้ง ตั้งใจอ่ะไม่ต้องไปตั้ง ไอ้สมาบัติเจ็ดแปดหรอกตั้งใจเฉยๆเนี่ย ก็เขาเฉลยแล้วมันไม่มีอะไรคุณไปคุณก็ไม่ได้อะไรหรอก ได้เปลี่ยนฟิลเฉยๆจากดูในโทรศัพท์ ไปนั่ง ไอ้รองรับขี้ฟันเขากระเด็นใส่หน้าเฉยๆอันนี้เฉพาะฆราวาสนะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับหลวงปู่หลวงตานะครับผมก็ ผมจะมีอย่างนี้แหละ มันจะปรุงไปเรื่อยนะผมเป็นคน เอ่อตลก จริงจังแล้วก็บ้านะแล้วแต่มันจะมา ไอ้คนที่สอนคุณก็เหมือนกัน บางคนก็นั่งกึ๊กตุ๊กปุ๊ก จะเดินห้องน้ำทีนี่สามชั่วโมงกว่าจะถึงกำหนดสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม มันไม่มีอะไรไง อืมไม่มีอะไรแต่ที่เขาอยากจะให้คุณไปนะก็คือว่ามันไปสร้างบารมี ไปเสริมบารมีให้เขา ไปเสริมปัจจัยให้เขา ดีไหมดี ก็ดีกว่าแทงหวยนะ แค่ค่าน้ำมันไปไม่กี่บาท สถานที่ปฏิบัติธรรม เขาปฏิบัติตัวดีเขาพูดดีหรือเขาพูดไม่ดีแต่เราสบายใจเรารู้สึกหลุดพ้น เราก็หยอดตู้วัดตู้ ค่าน้ำค่าไฟ เพราะว่าท่านไม่ทำอะไรถูกไหม ท่านก็รักษาศาสนาไงในการบวชใช่ไหม ใครว่าง่ายใส่ไอ้ ไอ้ยูนิฟอร์มของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะไม่ง่ายนะ ในยุคนี้ด้วยเห็นไหมล่ะจับกันทุกวัน เนี่ย ถ้าพวกท่านไม่ทวนกระแสไปดูประวัติพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์สอนอะไรเนี่ย ก็ทานพวกท่านทำแล้วศีลพวกท่านก็มีอยู่แล้วถ้าไม่มีมาไม่มาฟังหรอก ช่องประเภทเนี้ย แล้วก็มีภาวนาอยู่แล้วพุทโธพุทโธอรหังสัมมา นะมะพะทะทุกสายอะ ยุบหนอพองหนอ ท่านเจ้าคุณโชดก แม้แต่ไปเรียนพม่าก็เหมือนกันถูกไหม แต่ท่าน ลืมตัวนี้ ลืมข้อสุดท้ายอริยสัจสี่อย่าง ละเอียด มรรคแปดอย่างละเอียดทวนดู ค่อยๆทวนเข็มนาฬิกาไปดู ทวนไปดูนะครับ แล้วก็ขันธ์ห้าอย่างละเอียด ดูเฉพาะตัวเราอย่าไปเทียบกับใคร อย่าไปสนใจหนังหน้าผมอย่าไปสนใจยูนิฟอร์มผม นะครับ เอาแค่ว่า ไอ้ ปากปากแบบนี้ ตาแบบนี้หูแบบนี้จิตใจแบบนี้รูปแบบนี้นะครับ ใจอย่างนี้พูดออกมาแล้ว ถ้าท่านทนฟังได้ท่านทวนกระแสไปดู ท่านไปหาอาจารย์ครูบาอาจารย์เพราะอะไร เพราะท่านฟังไม่เข้าใจก็เลยไปหาท่าน ก็พระพุทธเจ้าบอกแล้วแม้แต่จับชายจีวรพระองค์อยู่ก็ไม่เข้าใจ หลวงปู่มั่นก็บอกแล้วแม้จะถือพระไตรปิฎกอยู่ก็ไม่เข้าใจ เรื่องนี้มันไม่มีอะไรไงท่านไปหาเขาท่านก็ไม่ได้อะไร อาจจะเสียเงินในกระเป๋าหน่อย แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยสักใบสองใบอะไรอย่างเงี้ยไปเข้าคอร์สใช่ไหม ก็ดีก็ก็ดีกว่าเราไปทะเล เราไปทะเลแล้วก็ไปเสียเงินค่าเล่นอะไรอุปกรณ์ เรื่องสนุกใช่ไหมสองสามพันไปนี่เราก็ได้ข้อคิด ได้ไปช่วยคนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่ท่าน รักษาขนบธรรมเนียมศาสนาอันดีงามไว้ใช่ไหมครับ เกิดฆราวาสที่สอนทำเก่งๆตายหมดอ่ะ ก็ก็เหลือก็เหลือแต่เณร กับพระหนุ่มๆตอนนี้แหละ อีกสิบยี่สิบปีพวกเราไม่ตายมันก็พูดไม่ได้เหมือนเดิมแล้วแหละฟันเฟินก็คงจะร่วงกัน หลายแล้วแหละอีกยี่สิบปีเนี่ย มันก็คงเหลือแต่พระภิกษุ หนุ่มๆแล้วก็เณรตอนเนี้ยที่เขาจะ อายุสามสิบสี่สิบไปข้างหน้าเราคือตาย เราคือตายมันไม่ได้อะไรท่านไปหาเขาไม่ได้อะไร ท่านแค่ไปนั่งงงๆแล้วก็ให้เขาพูดอะไรบางอย่าง ที่พวกคุณรู้อยู่แล้วแต่พวกคุณไม่ ทวน ไม่พิจารณา เขาด่าคุณก็โกรธเขาชมคุณก็ดีใจเขาเขาใส่ตรงนี้อยู่ตลอดเวลาไง สังขารเวทนาสังขารเวทนาสัญญาสังขารเวทนาเขาเล่นอยู่กับความรู้สึกของคุณเห็นไหม สัญญาเวทนาสังขาร วิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายใจเขาเล่นตรงนี้ ด้วยความชำนาญแต่ว่าถามว่าถูกไหมไม่รู้ไง ก็เขาบอกแล้วมันไม่ได้อะไรแล้วมันก็ไม่มีอะไรให้ให้ด้วย สติคุณก็มีอยู่แล้วเขาพูดเองอ่ะแล้วคุณจะไปเอาอะไรอ่ะ แล้วคุณลองดูที่บ้านคุณรถคุณอาชีพคุณอ่ะกับของเขาอ่ะอาจารย์ที่สอนพวกคุณอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะสำนักไหนก็แล้วแต่พวกคุณเก่งกว่าเขาตั้งเยอะ แต่ที่พวกคุณไม่เข้าใจคือ พวกคุณงานเยอะจนพวกคุณไม่มีเวลามานั่งดูวันละ สิบยี่สิบชั่วโมง พวกนี้เขาไม่ทำอะไรอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย ดู ดูโซเชียลอย่างเดียวดูทิศทางว่าคนชอบแนวไหนก็ก็พูดไปแนวนั้น มันจะไปยากอะไรล่ะอริยสัจสี่มรรคแปด ขันธ์ห้า เอาให้คล่องปากนะ คุณจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะ คุณท่องอย่างเงี้ยสองเดือนแล้วคุณไปฟังเขาใหม่ เขาก็พูดวนๆเวียนๆอยู่แค่นั้นแหละแล้วคุณก็เหมือนกับว่า พอพูดไปไปโดนจิตโดนใจคนบางสิ่งบางอย่างปุ๊บคุณก็โอ้ยบรรลุแล้ว มันก็อาจจะจริงแต่เหาะไม่ได้นะ เหาะไม่ได้ก็ต้องกินข้าวอยู่เขาก็จะพูดอย่างนี้ก็ขันธ์ห้ามันทำงานอยู่ใช่ไหม เออ แม้แต่คุณเข้าใจแล้วพอคุณไปเจอรถปาดหน้าอะไรคุณก็เป็นอีกเขาก็รู้หมดแหละเพราะว่า เขาวิจัยมา มาชำนาญแล้วบางคนทำมาสิบ ยี่สิบปี อืม แต่ถามว่าคุณไป คุณไปหาเขา มันมีประโยชน์ไหม ก็แล้วแต่คุณก็คิดดิ แต่เขาก็บอกอยู่แล้ว มันไม่มีอะไร มันเป็นเรื่องสมมุติ อันนี้เรียกอะไร เหล็ก ไม่ถูก เรียกอะไร ที่ตัดเล็บ ใช่ไหม เขาก็ไปอธิบายแค่นี้ สมมุติ มาจากไหนอะ กรรไกรตัดเล็บมันก็ ก็คิดไปสิ มาจากดิน จากหิน จากอะไรอย่างเงี้ย ก็ธาตุดิน ธาตุเหล็กๆ หรือเอาสโลว์กว่านั้น ทีละคำ ธรรมะแปลว่าอะไร ถูกไหม มันไม่มีอะไร เห็นไหม พูดไป มันก็ เอ่อ มันก็หายไปแล้ว มันเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตา เขาก็พูดไปอย่างนี้ใช่ไหม พวกท่านน่ะเรียนสูงกว่าพวกผมตั้งเยอะ เพียงแต่ว่าพวกท่านไม่มีเวลา พูดง่ายๆแหละ คือรวยจนไม่มีเวลามานั่ง มานั่งดู มาไล่ดูทีละช่องอะ อย่างผมดูอย่างน้อยก็ร้อยช่องใช่ไหม ผมก็เกิดจำได้ไง เหมือนฟังเพลงบ่อยๆอะ แม้แต่เพลงภาษาอังกฤษเขาก็ร้องกันได้ เพราะมันฟังบ่อยๆ มันจับ มันจับนิสัยคนได้แล้ว คนมาทางธรรมเนี่ยมันต้องการอะไร มันต้องการฟังอะไร มันไม่มีอะไรให้ท่าน ถ้าช้าๆทวนดูประวัติพระพุทธเจ้า ทานศีลภาวนา นะ ได้หมดแล้วทุกคน บางคนก็ได้ทานศีล ถ้ามา ถ้ามาสนใจนะ มันจะมาอันนี้ อันนี้แหละที่ไม่รู้อะ ที่ไปศึกษาธรรมะ แล้วเขาเอาตัวนี้แหละให้ คืออริยสัจสี่ มรรคแปด แล้วก็ขันธ์ห้า อย่างละเอียด ซึ่งมันมีอยู่ในตัวพวกเราอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะ <laughs> ไปหาเขาก็ไม่ได้อะไร ก็ไม่เป็นไรไปเที่ยว สวัสดีครับ